ใครชอบกินกล้วยไข่ขอเสียงหน่อยจ้า กุ้งเป็นคนที่ชอบกินมากๆเลยนะ อร่อยแบบต้องราดกะทิฉ่ำๆแล้วเค็มๆนะตัวเอง อร่อยลงตัวขอบอกเลยว่าวันนี้ได้กล้วยมาสองหวีสวยมากๆกำลังดีเลยนะคะ เรามาปอกกล้วยนะคะ วิธีการแช่กล้วยไม่ให้ดำคือใช้น้ำปูนใสเกลือและก็น้ำมะนาวคนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยนะ เวลาเวลาเราปอกกล้วยอะค่ะทำแบบนี้เอาเส้นออกให้หมด แล้วเราก็จะบั้งกล้วยทั้งสองทั้งสองข้างนะคะ เพื่อเวลาเราเชื่อมเนี่ยกล้วยของเราจะได้ตรงสวยไม่งอไม่คดอะไรแบบนี้ค่ะ แช่ไว้ในน้ำปูนประมาณสัก ยี่สิบ นาที ทีนี้เวลาทำน้ำเชื่อมคืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เช่นน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลน้ำเปล่าหนึ่งกิโล แต่วันนี้น้ำเชื่อมของกุ้งคือเหลือจากการทำเม็ดขนุนเมื่อวันก่อนเนาะ แล้วเราจะบีบน้ำมะนาวไปซีกหนึ่ง เพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องการให้เขาตกทรายเนาะ ใช้เวลาในการตุ๋นนาน ทีนี้ระหว่างเรารอกล้วยเรามาทำน้ำกะทิกันค่ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือสองช้อนชา เกลือป่นถุงละบาทนะตัวเองคลุกเคล้าให้ เกลือกับแป้งเข้ากันดีก่อน แล้วก็ค่อยๆใส่กะทิลงไปสามร้อยกรัมนะคะ คลุกเคล้าคนจนหมดผงแป้ง แล้วก็เอาใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปขึ้นตั้งไฟกลางค่อนอ่อนคนจนกระทั่งเดือดแล้ว แป้งสุกนะคะ แล้วปิดเตาพักไว้ก่อนทีนี้เราก็รอค่ะ กล้วยจนกว่าแบบว่าน้ำเชื่อมเขาจะซึมใสไปทั้งในกล้วยอะค่ะ กับกล้วยด้วยนะคะ เขาจะได้โดนน้ำเชื่อมทั้งสองด้าน เขาจะได้ไม่สีจะได้สวยทั่วกันนะคะ อันไหนที่สุกก่อนเราก็จะตักขึ้นก่อนนะ ตัวเองสังเกตได้ดูจากว่าเนี่ยเห็นเขาจะพองๆ และน้ำเชื่อมซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยแบบนี้ใสๆแบบนี้แปลว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็ตักขึ้นมาลูกไหนใช้ได้ก็ตักขึ้นมาไว้ก่อนนะคะ และ ราดกับกะทิฉ่ำๆตัวเองเขาบอกว่าอร่อยมาก แช่ให้เย็นๆนะตัวเอง กินแบบตัดกับกะทิเค็มๆ โอ้โห เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอะค่ะ กล้วยไข่ที่ได้นะตัวเองแบบมันจะนุ่มฟูแบบไม่แข็งเป็นแกนๆนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ทำง่ายมากๆ แต่ใช้เวลาในการตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะตัวเองวันนี้รอเขาหน่อยเนาะ